นี่ครับทีมที่จบอันดับที่หนึ่งก็ยังไม่ได้การันตีว่าจะเป็นแชมป์นะครับถ้าในรอบรองนั้นไปแพ้นี่ก็ไม่ได้เข้าชิงนะครับ จ่ายปาดมาแล้วเป็นประตูของปทุมคงคาครับ ขึ้นนำหนึ่งประตูศูนย์ครับธนธนกรดีกลางครับ มาอีกครั้งครับยกมายังติดนะครับแล้วดักได้ปทุมคงคายิงแล้วเป็นประตูที่สองครับขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์ครับปทุมคงคานะครับ ถ้าสถานการณ์แบบนี้ปทุมคาจะเข้าเป็นแบบที่สี่เลยนะครับ มาใหม่ครับโยกตัดมาตรงกลางปทุมคา ปาดมาแล้วเป็นประตูที่สามครับขึ้นนำสามประตูต่อศูนย์ครับประตูสองประตูสามนี่มานาทีติดกันเลยครับเป็นหมายเลขสิบห้าครับธนกรเรืองศรีครับอันนี้ครับหันมามองกล้องนิดนึงครับแล้วก็ยิ้มสาดมาทีนึงนะครับ สามประตูต่อศูนย์แล้วนะครับ แล้วไล่มาแล้วครับเป็นหนึ่งประตูต่อสามครับจากหน้าของหมายเลขแปดครับ วันชนะชัยเรียงบุภาครับไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสามนะครับ ถ้าเรียวทำที่สกอร์นี้นะครับจะเป็นอันดับที่สี่นะครับ ปาดมาแล้วเป็นประตูที่สี่ครับของทางด้านปทุมคาครับเบิ้ลมาตรงกลางแล้วจิ้มสวนเข้าไปขึ้นนำไปเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งครับปทุมคาครับ เปิดขว้างมาบอลริมเส้นแล้วดักได้ครั้งครับปทุมคาปาดมา แล้วเป็นประตูที่ห้านะครับจากการปาดมาของจารพัฒน์นะครับแล้วแปลง่ายๆเข้าไปครับขึ้นนำไปเป็นห้าประตูต่อหนึ่งครับ พากลับมาใหม่ครับแล้วแปรสวนเข้าไปครับไล่มาเป็นสองประตูต่อห้าครับยังมีเวลาครับยังมีเวลาทางด้านของสวนกุหลาบนะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตากนะครับจะเป็นเจ้าภาพสนามที่ใช้ qualify ของภาคเหนือนะครับฝากน้องๆในโซนภาคเหนือด้วยนะครับเรามาดูจังหวะนี้ครับสวนกลับของปทุมคาปาดมาแล้วเป็นประตูที่หกนะครับ ขึ้นนำหกประตูต่อสองนะครับ น้อมนะครับ แต่ต้องดูผลของคู่นี้แล้วดูผลคู่ต่อไปด้วยนะครับแล้วเป็นนะปทุมคาครับและประตูที่เจ็ดจากทางด้านของ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ ในคู่ที่สองเป็นปทุมคงคานะครับ เอาชนะทางด้านของโรงเรียนสวนกุหลาบเจ็ดประตูต่อสองนะครับ
โค้ชนะคะสวัสดีค่ะโค้ชโอ้โหตอนแรกเนี่ยแอบตกใจไหมสองนัดแรกเรามาแบบโอ้ทรงเสียมาเลย
สวัสดีครับ ใช่ตกใจครับ
โอ้ โหแล้ว
กะยังไงก็ <laughs> เอาให้อยู่รอดนะครับตอนแรกที่แพ้สองนัดแรกเลยครับ
เออ ตอนแรก เออ
คือ เป๋ไปเลยครับ
อืมสองนัดแรกเราเอ้ยเอาเอาพออยู่รอดพอซีซั่นนี้
ใช่ครับ
นะ แต่พอเครื่องติด นี่เด็กปทุมเครื่องติดติดยาวเลยจ้ะ
<laughs> ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็จนถึงณตอนนี้แมตช์นี้นะนัดสุดท้ายก็สามารถผ่านเข้า Final Four ได้เป้าหมายต่อในรอบ
ใช่ครับ
Final Four เอ้ย
ก็
ขอดูห้าสี่สามสองเป้าหมายในรอบ Final Four ทีนี้อีก step หนึ่งแล้วโค้ช
ก็ก็จะทำให้เต็มที่ครับเพราะว่าเราเป้าหมายคือตอนแรกคือ
อืม
เข้าเข้ารอบสี่ทีม แต่สองนัดแรกมันไม่เป็นใจก็คือ
อ่า อ่า
คิดว่าแบบไม่น่าไม่น่าเข้าได้แล้วครับ ก็คือเจอหนักๆทั้งนั้นเลยโปรแกรม
เออ
แต่ก็เราก็สามารถฝ่าฟัน
ค่ะ อืม
ขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งสี่อันดับแรกครับ
อืมตอนนี้เครื่องร้อนน่าดูเลยแหละ
ใช่ครับ
เออต่อไปเนี่ย พอจะรู้ยังคะว่าเจออะไร
เจอกับทวีทาครับ
อ๋อในรอบรอง
ก็แมตช์แรกก็แพ้เข้ามา
อ่าแก้มือไหวอะแก้มือไหวอะ
ใช่ครับนัดเปิดสนาม ต้องกลับมาแก้มือครับ <laughs> ใช่ใช่ก็จะทำให้เต็มที่ครับ
เออต้องเอารอบนี้ต้องได้แล้วล่ะ ค่ะ
ครับผม
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วดีแล้วไม่เป็นไรครับ มาครั้งแรกอ่ะ ก็อาจจะมีบ้าง ต้องมาเจอกับเสือสิงห์กระทิงแรดอยู่ในกรุงเทพ
อย่างที่น็อตตี้บอกครับ
นอตตี้บอกว่า
ยักษ์ใหญ่ไล่ตี
แต่ไม่เป็นไร พี่เชื่อว่าโชคจะสู้ต่อแล้วก็ฝึกฝน รุ่นยูสิบแปดเราเจอกันไหม
เจอแน่นอน
สัญญากันก่อน สัญญา โอเค สัญญาแล้วนะเดี๋ยวยูสิบแปดน้องโชคจะฝึกซ้อมแล้วก็กลับมาใหม่
ครับ จัดไปครับ
เออ
เสียใจครับ
เฮ้ย หนีเพื่อนเลยเหรอ
เสียเสียใจแต่ไม่เสียดายครับ
เออ เรา
เต็มเต็มที่แล้วครับ
สุดยอดแล้ว เออ ไม่เป็นไร เอาใหม่ได้ เดี๋ยวส่งรุ่นน้องมา รอบต่อไป
จัดไป
คัดภาคแล้วส่งน้องมาแข่ง
ยูสิบแปดเดี๋ยวเจอผม
เออโอ้ยสุดยอดว่ะเจอเออก็ได้ค่ะเออ
เดี๋ยวรอดูครับ
เราดูนะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ สู้ต่อนะ
ขอบคุณครับ
สู้ต่อนะคะ เดินทางกลับปลอดภัย
ขอบคุณ